อยู่ข้างในปะเปล่าดิมันจะกินส้มตำได้ไงในเมื่อมันจะหลอกไอ้นี่อยู่แล้วอ๋ออยู่นู่นเปล่า
อย่าเพิ่งไป
นะคะ ระวังรถนะ
ล้นทะลัก อุ้ยไม่มีไฟเลยใครพกไฟมามั่ง
ไฟมือ ไฟมือถือไง
เอ็มมา บอกกินส้มตำอยู่ ร้านส้มตำอ่ะ จริงอยู่นั่นจริงเหรอ
ก็เดินไปกับแม่ด้านนั้นนะ
เป็นไฟมือถือของน้องเขาน่ะ ไฟมือถือ
กลับบ้านจะทำอะไรสามก็มา
เออไฟ
เออเรามีส่วนตัวขนาดขาวขนาดนี้ยังเอาไฟอ่ะ
เออไฟ ทำไมอ่ะ
มันไม่ออกอ่ะ
ไม่เอาเหรอ เป็นทันไหม ไม่เอาเหรอเดี๋ยวพี่เอาในรถฮะ ออกไหม
ออกมาออกมา อุ้ยออกเยอะเลย
เอาของพี่ได้ไหม ยุงกัดนะน้ำ
อุ้ย
โหยสะบัด
เออไปเลย
อุ้ยเป็นเสีย
เออ
เฮ้ยน้ำเป็นไรอ่ะอีตุยใส่เหรอ
เป็นเอ
ไปเจอน้องน้ำตุ่มขึ้นเต็มเลย
แล้วเนี่ย โอ้
เออเนี่ย
ย
มานี่มา
ตลกอ่ะแล้วเหมือนตุ๊กแก
ใครจะรับผิดชอบ
เอาเปิดดิ อ่า
เฮ้ย
หนูเขียนตัวเล็กใช่ไหม
หนูไม่ถนัดด้วยอ่ะ อ่ะพี่หยก
มาพี่ถือให้ครับ
หนูว่ากระดาษเปียกไม่พอตอนนี้ต้องเป็นแบบว่าน้ำยาล้างเล็บอ่ะ
อืม
ที่ไม่ต้องไปซื้อมานะ หา
น้ำลาย
มันไม่
เดี๋ยวนี่ปะน้องอยู่ด้านนี้เปล่า
หา
ขยับไหม
มันจะมีรถเลี้ยวเข้ามาไหมอ่ะ
อุ้ยออก
ส่องข้างหน้าไม่ล่ะมึงไปส่องข้างหลังทำไมล่ะ
ไหนวะ
นู่น สวยใช่ไหมข้างหลังสวยใช่ไหม
พี่ฮูก
อุ้ยแดงเลยอ่ะ
วันนี้ไปส่อง แอกพี่ฮูกมาฮุกกี้
ทำไมครับ
หยาบคายมาก
ทำไม
เป็นแอคที่หยาบคายมากเลยค่ะ
น้ำทำเบาๆดิแขนแดงหมดเลย
แดงแล้วเหรอ
เนี่ย เอาแดง เออ เปล่าเป็นสุดวิสัย
นึกว่าขี้แมงวันเยอะขนาดไหน
อยู่กันมาตั้งนานพี่ออส
ใจว่าทำไมมันเพิ่งมาเกิด
ไม่ใช่ว่าสามอาทิตย์แล้วมันจะขึ้นไหมล่ะ
นี่ขนเหรอ โอ้ยดีนะ
นี่เดี๋ยวนะหมิว อ๋อวันนี้
เลิกเลย
เอ็มอยากเล่นขน
เอางี้นะอ่าเรียงกันดีๆ มันมีอยู่รูเดียวแป๊บนึงยังเรียงกันอยู่
มันจะมันจะชนไหมน่ะรถมันจะชนเดี๋ยวนะ
ขยับไหมล่ะ
ถ้าใครเห็นตาแดงไปรีทัชด้วย
ไม่ถ่ายดีกว่า
มันจะทันไหมล่ะ
ขยับขยับหน่อยขยับ
ไปรีทัชให้มันแดงทั้งดวงตา
น้ำแมงสาบนะไปแถวนั้นน่ะ ไปมุมมุมทำไมเราออกมาสิ
มันมีแมลงสาบ
เอา
ยังอะไร
กางเกงเป้าขา
ออกมา จริงดิ
อะไรวะใส่กางเกงทีไรเป้าขาทุกทีเลยอ่ะ
ตึงแรง ตึงแรง ตึงแรง
ทุกคนทุกคนแสดงความสามารถมาในการส่อง
แล้วก็ไม่หมดสักที
เป็นรูมืออาชีพ บางจะส่อง
พลิกชุบกันเบาๆมันแดงหมดแล้ว
คนเดียวไง
แม่แม่ไม่ออก
ออก กลับบ้านไปทำก็ได้เช็ดก็ได้มา
ทินเนอร์
เดี๋ยวค่อยไปเช็ดถู
หนูเป็นเด็กผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในคอนโดหนูจะพกทินเนอร์ไว้ที่ห้อง
เอาเลยเอาเลย
แล้วก็จุดไฟใช่ป่ะ
ด้วยเหตุ มีอย่างเดียวคือหนูติดทินเนอร์เดียว มีค่ะได้แล้วออกแล้วโอ้ยเหลือนิด
แล้วตัวเองสะบัดสะแรงเชียว
หนูไม่คิดว่ามันจะเลอะ
ฮะ
มันเลอะกางเกงหนู
แกจะส่งหน้า
แบรนด์หมิวขอบคุณค่ะ
หมิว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 วันนี้เอาฮาใช่ไหม
รัก
แบรนด์
รักมาก
รัก รักน้องตลอด
เนี่ยพอพอแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ไม่ออกเนี่ย
เดี๋ยวสะบัดเลย
ดูเดิน
ฮะเขาเรียกใครวะ
มัด
เออ โอเคสวยงาม
ไม่มองไม่เห็นใครเลยอ่ะ
นี่ไงอ่ะพี่เปิ้ลให้อันใหม่
ค่ะ
โอ้มาสึมา
ได้แล้วพี่เปิ้ลได้ได้ได้ค่ะ หนูไม่ได้เซ็นนานเลยว่ะมันไม่คุ้มอ่ะ
อันนี้เดียวค่ะ นั่นไงเห็นไหมหายไปนานเลยเซ็นแล้วปวดมือใช่ไหม
ดีดีดีงาม ดีงามนามคุณ
อ่ะเสร็จแล้วอันนี้ของพี่หมาค่ะอันนี้ของพี่อ๋อพี่อ๋ออยู่ไหนอะ
พี่ออสพี่ของหลัง ปากกาใคร
ปากกาพี่อ๋อปะ
ไม่ใช่ปากกา เอามาก่อนแล้วกัน
ปากกาพี่โพส
เออโอเค
ไม่มองไม่เห็นใครเลยอ่ะไม่ก็
เห็นน้ำคนเดียวพอแล้ว พี่ตาลแย่งตีนน้อง
ไม่เห็น
ลบแย่งตีนน้อง
ไปมาข้างหลังได้ไหม
เฮ้ยมันจะไม่มีรถเลี้ยวเข้านี้หรอ
ยังไม่มีค่ะถ้ามีเดี๋ยวค่อยหลบ
ยังเลย ซ้ายมือ
เอ็มมายังเอ็มกินอยู่ใช่ปะ
ใช่มันกินอยู่เลย
สว่าง แปลกๆเออมันสว่าง
แปลกๆจังเลย ไหนขอดูหน่อย
อะไร
ขอดูหน่อย ซื้อเล่มใหม่ยัง ซื้อเล่มใหม่ยัง
เป็นคำ
รอตังน้ำอยู่
ซื้อแล้วนี่ไง
เป็นคำถามที่เจ็บปวด
ฮะ ไหนบ้าเหรอ มันคือเลนเหรออันนั้นอะ
เลนเลน
ควีนแอนเจิร์ก
โอเคเจอ
เหมือนเหมือนวิทยุ
ควีนแอนเจิร์ก
อะไร
ตัวนี้คือทำไมมันดูแบบว่า มันดูเหมือนช่างไฟมากเลยหนู
ของพี่นิครุง
มันจะได้มีที่ถือไง
โอ้โห
เข้าใจยัง เข้าใจไหมอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
มันเกลียด
เข้าใจแล้วเดี๋ยวนะ
นะ
มันจะจะถ่ายกันยังไง
ทำเข้าใจยัง อ๋อ เฮ้ยมันมันดับไปแล้วอ่ะ
อ้าวน้ำทำพัง
มันต้องอยู่ตรงนี้
เออเออ
เออ
อ่ะสองหน้าสิ
เข้าใจยัง
อ่า
ดีค่ะดี
ตาแดง
ส่องยังไงก็ได้ได้ไหม
ตาแดงมาก
ตาแดงตาแดง
อย่าจะทำจะตามฉัน
เออถือเองแหละ
เดี๋ยวไป
ป้าใส่คอนแทคอยู่
เดี๋ยวไป retouch ให้มันแดงกว่าเดิม
เป็นแวมไพร์
กินแล้ว
เขาไปเอาพัดลมให้น้องก่อน
น่ารัก
เป็นเมียเอ็ดเวิร์ดค่ะ
อืม เอ็ดเวิร์ดมือกันไกล
อะไรนะ ชามะนาวหนูอยู่ไหน พี่โย
ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่มั้ง
พี่โยคะขอชามะนาว
คิ้วน้องน้ำแน่นมาก เฮ้ยทำไมตาแดงจังเลยอ่ะ
น้ำผอมลงเนาะ
แกดูดิ
อืม
ผอมมากเออดูผอม
ตาแดง
กลับไปกินกันหน่ำ
ยังแบบนี้เลย
ปิดไฟ
เดี๋ยว
คืออะไรคืออะไร
คืออะไร คืออะไร ผมลงรับไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สังเกตว่าอีกข้างนึงเป็นด้วย
ไม่มีตังค์เลยค่ะ งานไม่ค่อยมี ก็เลยอาศัยไปกินจิ้งจกเอา
เขาเริ่มเห็นข้างเดียว
โปรตีนไม่ค่อยพอ
นึกว่ากินแมงสาบ
เออก็เขาแบบไกล
แมงสาบจับยากเก่ง บ้าเหรอ
ไม่ใช่กลัวเหรอ
ไม่ได้กลัว ไม่ชอบอะไรที่มันบินได้ไง เคยบอกไปแล้ว
มานี่ดิ
ถ้ามันไม่บินอ่ะแกล้งมันได้ แต่ถ้ามันบินอ่ะ ไม่ชอบให้อะไรมันบินอ่ะ ไม่ชอบอ่ะกลัว
นก แต่มันก็เย็นอยู่แล้วนะตอนเนี้ย
จะ
นก
ตา
เช่นนกเป็นต้น
ตำรวจมา
ฮะ
ตำรวจมา
เป็นเรื่องของตำรวจไหมล่ะ
หลบเร็วหลบเร็ว
ยกไปไหน
โอ้มา
พ่อมา
บอกมือ
บอกมือให้ใคร
อืม
มาตำรวจไง ชอบมะมองไม่เห็นใครเลย
อะไรนะก็จะมองใครนะ
ชอบเราเหรอเราก็เป็นตำรวจ
คือบอกแล้ว ตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำเอ็กซัน
อ๋อทำน้ำมันอะเหรอเป็นอะไรอ่ะ
เป็น recruitment
มิวมิว
คืออะไรอ่ะ
มันต้องชูสูงสูงหน่อย
เป็น recruitment
ไม่ใช่ ชูมึงก็ขึ้นสูงหน่อยไม่งั้นหน้าจะดำไปครึ่งหนึ่ง
ชูมือขึ้นแล้วต้องหมุนหมุนด้วย
ยืนข้างบนยืนข้างบนยืนข้างบน
เออไปยืนข้างบนยืนข้างบน เออ
ฉลาดปะล่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อย่างนั้นแหละ แค่เนี้ยฉลาด
เธอว่าฉันโง่ปะเนี่ย ไฟมันก็อ๋อนี่ไฟจากข้างล่าง
มันคืออะไรนะ
เอ็กซันเป็น recruitment อะเป็น
ไงพี่
เอช อาร์
ออกไป เอช อาร์ อ่ะไป เอช อาร์ ก็ต้องเราเขาก็ทำงานได้ดิ
ที่สิงคโปร์
เยี่ยม ได้ก็จะไปไปสิงคโปร์ได้
มีแต่ มีแต่ผู้ชาย
ชอบ ชอบแรง
หน้าบานแดง
ต้องไปส่งส่งไปที่แบบว่า ไม่มีผู้หญิงเลยนะ
หน้าบานมาก
มีผู้หญิงอยู่คนเดียวอ่ะ
ผู้ชายมันเอากันเอง
บ้าจริง
พี่หนุ่มอยู่ยัง มายังเนี่ย
ฉันเห็นนงเหน่งแวบๆแล้วมันก็หายหัวไปเลย
เจ๊เน่งไปกิน
สวีทอยู่
มาหาเช่าบ้านอยู่แถวนี้ดีกว่าวะ
ไม่เห็นจะดีเลย
ฮะ ฮะ
เออมันตามแดง
ตามใจ แต่มันจะมืดแล้วหนูใส่แว่นมันไม่ตลก จะใส่เถอะ
ใส่ดีกว่าไหม
อะไรอ่ะโง่ตกใจ
เกลียดเสียงมึงเหลือเกิน
ขนาดนั้นพูดดิ
เออนี่เขายังชั่ว
เออ
แดงแดง
เส้นเลือดเป็นอะไรสักอย่าง
เส้นเลือดของพี่ตาผิด
หอดตะไกลนี่มีหลักฐาน
น้องกินข้าวอยู่เหรอพี่
ใคร
หมิวภาวนาให้น้องมาแล้วหมิวจะได้ไปกินข้าว
ทำไมแก๊งนี้ชอบไปคุยกับคนต่างชาติ
โอ้
เออขึ้นไปอยู่บนนั้นอ่ะ
เออ
ว่าสูงไปสูงไปเอ้ยพอแล้ว สูงไป
น้ำระวังสายไฟ
ฮะ
ระวังสายไฟ
ไฟดุ สูงไป
อันนี้อะไรนะ
สูง
มึงเสยแรง
ไหนแล้วแบ๊แบ๊อยู่ไหน เห็นละ แบ๊แบ๊ลดความอ้วนได้แล้ว แล้ว จะทำอะไรดีอ่ะ ทำอะไรดีอ่ะ ฮะ เอาจิ๊กซอว์ แต่เป็นจิ๊กซอว์ที่ละเอียดมากนะ น้ำขอ มิวมิว
ชื่ออะไรวะ
มิว
กล้อง
คะ
ได้สองหน้า
อุ้ย
เอาลงแล้ว เออ
หนูไม่รู้ เอ้ยเอา
ไม่รู้
ไม่ต้องมาคุยด้วยเลยไปเลย ไปเลย
หนูไม่รู้
ไปเลย แม่ มาก็มาช้ามาถึงไปกินส้มตำไปไปไป ไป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  ไฮสวัสดีค่ะพี่ปุ้ย สบายดี อันนี้คือภาษาลาวใช่ไหมหนูได้ของแล้วนะคะ ก็สวัสดีครับค่อยว่ากันขอบคุณมากนะคะในยังไงก็ แล้วเจอกันนะ ค่ะ ฮะ ไม่ไม่หนูจะถามว่านักดนตรีมายังถ้าถ้าสมมติว่าฮะ มาเข้าไปยังเนี่ย ไปไปไป ไม่ใช่ พี่ออยเอาของมาให้นั้น
น้ เฮ้ยน้ำอยู่ไหนล่ะ มานี่
โอ้ย
น้ำ
ลงมาเลย
ไม่ได้ หลังเจ็บ
เจ็บลงไม่ได้ เอาอันนี้ใส่รองเท้า ครับนะครับ
โอ้แล้วสูงมากน้ำเก้า
อ่าชีวิต โอ้ย
เลยกว่าเดิม อยู่เอล่ะ น้ำเดินระวังลูก
เฮ้ยวันนี้มีอีกไหม
แต่ว่าหนูเป้าขาดนะ ไปเดินเล่นก่อน ค่อยเจอกัน ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้
น้อง เดี๋ยวน้องไปแหกฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวมัน
น้องบอกเข้าใจยัง เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
น้องบอกเข้าใจยัง คะ
ตอนนี้ ต้องก้มมาใส่ไฟนะก้มมาใกล้ๆไฟมันถ่ายรูปออกมา
น้ำยัง
พี่ไก่ตกรอบเหรอ
เนี่ยนะ
พี่ไก่ตกรอบ
น้ำพี่หยกไปแล้วนะ น้ำพี่หยกไปแล้วนะ หลบรถหน่อยครับหลบรถ